พระแท้ดูไม่ยาก แต่ที่ดูยากคือคนแท้ อย่าอาศัยตาใครในการเช่าพระ เนื่องจากพระเครื่องเป็นงานศิลปะ การดูพระแท้ ก็มี ตามประสบการณ์ของแต่ละคน องค์ที่แท้ดูง่ายก็มี องค์ที่แท้ดูยากก็มี เพราะฉะนั้นประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญ การจะให้ความเห็นว่าเก๊หรือแท้ อาจแตกต่างกันได้ แต่ ระยะเวลาการพิสูจน์ จากผู้รู้หลายๆคนจะช่วยในการตัดสินได้ ที่ดีที่สุดคือเราควรมีความรู้เอง ในการคัดแยกเก๊แท้ แล้วจะปลอดภัยที่สุดครับ